เฮ้ย ใช่มันฟาร์มช้า กูมาเคลียร์เลนแล้วมึงบวกหามึงเหรอ แต่กูจะไม่เล่นเฮียอะไรอย่างงี้ละ เฮียแว่นมึงแตกอีกนะกูจะด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงไอสัตว์
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
พ่อมึงไอสัตว์แบนไอเฮียแว่นออกโคตรพ่อโคตรแม่ไม่ต้องเล่นเฮีย เล่นหาพ่อหาแม่มึงเล่นสลิมให้กูดีวะกูได้ carry ใช่ไหมไอ้เฮีย รอยิงคนด้วยไม่ ไม่เฮ้ย เกมแม่งไม่ได้เล่นยากเกมยากๆให้กูเล่นแค่นั้นแหละเย็นขึ้นนิดนึงเออสักดาวนึง โอ้โหทอนอีกแล้ว ทอนอีกแล้วทอนมันเก่งอะไรวะ มวยกับทอนเท่ากับกูแตกตลอดไป
เฮ้ยกูผิดอะไรเนี่ย
ฮ่า เหี้ย กูโคตรเกลียดวันแบบนี้เลยแบบกูไม่อยากไหลต่อเลยเล่นไม่ได้แล้วไหลลงแล้วแบบ ทุกเกมที่มีทรอนผมแพ้ทั้งหมดสถิติวันนี้คือทรอน
พี่เว พี่ร้อนเลยขนาดนั้นนะ
มึงมาเล่นไอ้เคียแว่นให้กูเกมหนึ่งดิ
ไม่ต้องห่วงพี่เรื่องแบบนี้ไว้ใจผมได้
กูแบบหัวร้อนแบบทอนมากเลยแต่ในเมื่อวาน้อยมาขนาดนี้เราจะใช้ pro player เป็นการพิสูจน์เรามีโอกาสให้คุณเกมเดียวนะครับ
ครับผม
จะสามารถทำให้ผมรู้สึกดีกับทรอนเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อ่า
คืออะไรวะใครอะ
ไอ้นี่พี่สตรีมเมอร์
ไหนกูโซเนียเนี่ยนะ
โคตรดังอ่ะตอนเนี้ย mass มาก
ทำไม mass mass เรื่องอะไร
ก็เขาก็ lip sync ไงพี่ lip sync
บอกมา lip sync ให้กูดูดิกูไม่ประทับใจกูไม่ไป
ได้ ฮัลโหลน้อง
ฮัลโหลน้อง
ฮะฮะฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหมอ่ะ ฮะฮะฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหมฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหมอ่ะ
ฮัลโหลดีครับชื่ออะไรอ่ะ
ฮัลโหลค่ะ
น้องเป็นใครอ่ะ
อ๋อหนูชื่อโซโซเนียค่ะ
โซเนียมันมาจากอะไรอ่ะ
อ๋อหนูตั้งเองชื่อ
เอามาจากอะไรแบบว่านึกถึงอะไรตอนตั้งนึกถึงหน้าพี่หรือเปล่านึกถึงอะไรตอนตั้งนึกถึงหน้าพี่หรือเปล่านึกถึงหน้าพี่หรือเปล่า
โห
โซโวโซวาโซโวโรโซ
ต้องนะให้หนูร้องให้ฟังเปล่า
เอาร้องให้ฟังหน่อยครับ
<coughs> ต้องต้องขอวอร์มเสียงแป๊บนึง
ร้องให้ฟังหน่อยครับ
เซมานาโซโลเลโบเอราเซกาเรกิเซกานาโคปาโตเบโซปาโตเบโซเบโบอาโบเบโบปาโตเบโซเบโบอานาเปตาโดเปเนเซมานา
เฮ้ยกูนึกว่าเปิดเทปว่ะอ่า
เดี๋ยวหนูจะเป็นเพลงไฮไลท์ให้พี่วีเอง
โอเคโอเคกูชอบเลยมา และเกมนี้ครับวาน้อยจะล้างอาถรรพ์ทรอนที่แอดวีแพ้แบบแฮตทริกแพ้ได้หรือไม่นะครับวาน้อยจะรับบทเป็นทรอนและมากับน้องโซเนียขอเพลงก่อนสู้เลยครับผมหนึ่งที เดี๋ยวเก็บไว้ร้องตอนตอนเข้าไฮไลท์เดี๋ยว เอาเลยครับเกมนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องจับตามองนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้อาถรรพ์ทรอนโดย pro player อย่างวาน้อยที่กินขนมสแน็คแจ็คขนมดีของคนดีมาจากพี่ Spy เอส พี ดี นะครับถ้าวาน้อยกากก็แปลว่าขนมไม่ดีมันจะเปิดไมค์ร้องทันใช่ไหมตอน
พี่ผมดีก็ต้อง
fight อ่ะ
ได้พี่
ผมตอบมันอยู่มันเจ็บมากมันเจ็บมาก
สวยสวยสวย fight แรกเนี่ยมีแน่นอนเพลงลั่นแน่นอน fight แรกเนี่ย
ตันต่อตันต่อพี่ตันต่อ ตาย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 
คิกซี่ลังเดินกลับมา
ตาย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 
คิกซี่ลังเดินกลับมา
พี่ผมได้ตัวหนึ่งพี่เว้
สวยบอกแล้วกูเชื่อใจมึงเสมอเฮ้ยวาน้อยหนึ่งตัวแล้วครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวกูไปกินมั่งสแน็คแจ็ค
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บผมตันพี่ผมตัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮ่า
เฮ้ยพี่วีโยนไปแล้ว
ฮ่ากูทำอะไรผิดวะกูเล่นอย่างนี้มาตลอดทำไมมันไม่ถึงเฉยเลยอะ
อุ้ยมันล้อพี่อะพี่วี
พี่
อุ้ยอุ้ยแม่งหลอกูด้วยวายด้วยอ่ะกล้าเซลเหรอวะ
ล้อพี่อะพี่วี
มึงกล้าแซวพี่กูอย่างนี้เลยเหรอ ผมยิงอยู่พี่ตาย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 
รับรับรับโซเนียน
นี่ไงพี่วีพี่วี
เฮ้ยมึงไม่ตายก็โอเคแล้วจริงๆถ้ามึงไม่ยิงให้มันเจ็บนะกูก็แบบไม่เข้าลึกแล้ว
โอ้พี่ เอโอเคผมผิดเองพี่
มึงไปยิงให้เกิดความหิวไงกูเป็นฉลามอะกูหิวเลือดอะมึงเคยดูว่า Flying Nemo อะตอนที่แบบมันไอไอฉลามมันเป็นคนดีใช่ป่ะแล้วมันสูดเลือดนีโม่เข้าไปอะปุ๊บ
อ่า
ไล่ข้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นคิตตี้ป่ะเห็นคิตตี้ป่ะพี่เห็นพี่เห็น
เฮ้ยคิกซี่คิกซี่พี่วีคิกซี่คิกซี่หลังป้อมพี่
พี่เห็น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 
ต้นไม้พี่โหมันเข้าไปลึกเกินไปว่ะ
รีปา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 ตะเป่าปาตะบังกาตะ
เออเออเฮ้ยป่าปากกระเป๋ากูเก็บไปหนึ่งคิว
รีปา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 ตะเป่าปาตะบังกาตะ
เออเออ ผิดตัวหรือเปล่าหรือมันใช้กับตัวนี้ได้
ไว้มันมันได้เหมือนกันมันเป็นไฮไลท์เหมือนกันไง
อ๋อโอเคเฮ้ยกบกบไปบนกบไปบน
พี่โซโซเนียเขาใส่แว่นด้วยนะพี่
พี่ตัวตัวเนี้ยเขาใส่แว่นด้วยนะพี่
อะไรนะ
น้องโซเนียเขาใส่แว่นด้วยนะ
อ่ะเป็นไงแว่นแตกเลยมึง เฮ้ยเอ้ยโซเนียโซเนียโซเนียไอ้วามึงโฟกัสดิมันโซนงโซเนียใส่แว่นเฮียอะไรมึงแตกเลยเนี่ย
เออ
<laughs> โอเคโอเคพี่ ขอโทษครับขอโทษครับผิดพลาด
โอ้โหมึงแรงไปป่ะโอ้
แบบ ช่วยอยู่พี่วี
โอ้ขอโทษโอ้ขอบคุณครับ
ไอ้บนสามพี่บนสามบนสามผมตั้งโซนกันอยู่พี่ผมตั้งโซนอยู่
เออเออเออ มังกรได้นะเล่นแม่ก็ปิดได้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 มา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 
พี่ผมยิงโยพี่ผมได้บอลพี่
มามาขอเปโซเปโซเปโซ เปโซ
วิ่งดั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 งคนดีดังดังวิ่งดังดัง
อ้า เพลงเฮียอะไรวะเนี่ย
พี่พี่ผมยิงอยู่พี่
ยังวิ่งดังงงยังงงยังวิ่งดังดัง
อ้าวาวิ่งไปอย่าพี่ตายเฟวะ
น้องเนียไหวน้องเนียไหวเอ้ยน้องเนียเดินหน่อยเดินหน่อยเดินเปิดแมปหน่อย อ่าน้องเนียน้องเนีย น้องเนีย
เนี่ย
เสียงแปลกๆอ่ะ กบกลางเดี๋ยวกูไปเล่นบน
เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นวะเดี๋ยวสติหลุด
โทษพี่อันนี้พลาดอันนี้พลาด สวยพี่สวยสวยสวยเออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้แล้วได้ได้แล้วอย่าเหลือง
บอกเลย โอเคพี่
เรียนรู้ดิ มึงเคยแข่ง อาร์ วี บ้างปะเนี่ยกูถามจริง
เคยเคย
ไอซีซั่นแรกที่เขาไม่เคยถ่ายทอดสดอะที่มึงโดนกูตบอะมึงจดจำบ้าง
ตอนไหนวะพี่
ไอตอนที่มันยังไม่มีซีซั่น Pro League ที่ยังไม่ชื่อ Pro League วิไอ Winter Soldier อะไรอะ
<laughs> วิเตอร์โตโยมาเวลเปล่าพี่ พี่ผมได้พี่
ทีมเราเริ่มรวนแล้วใจเย็นใจเย็น ใจเย็นน้องๆ ประสบการณ์ประสบการณ์
ประสบการณ์พี่เราเกมนี้เราจะชนะไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
กูเริ่มไม่ไว้ใจมึงแล้วแหละตอนนี้
ไม่ไว้ใจอะไรผมก็เล่นอยู่เนี่ยพี่
มึงเลิกแตกก่อนตอนนี้เลิกแตกก่อน
อ่าโอเค ไอ้กบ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 ตายพี่เว
เอลขวาระวังเอลขวาระวังสวยเอลขวาระวังป่ามันไปเอลขวา
ตายพี่เว
สวยต้นไม้ตบไว้เปโสขอเปโสเปโส
ตาโดฟิเซเซมาโซโลเรโมเอราเซราเซเซ
เออล็อกไว้พี่เข้าแล้วล็อกไว้
ราโตปาโตเปโต
ล็อกไว้
ปาโตเปโตเปโบอาโบ
อ้า ท่อนนั้นมันข้ามข้ามมาใหม่มันไม่เอาตั้งแต่เริ่มดิปกติไฮไลท์เขาต้องแบบอ๋อวนก่อนวนก่อนโอเคกูกูเข้าผิดจังหวะเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบต่อไปร้องให้มันใกล้ๆท่อนฮุก
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่วนก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่วนก่อนก็ได้เอาใหม่
อ่า
วนก่อน
เขาเขาให้พร้อมจังหวะเพลง
ใช่ใช่แต่นึกก่อนต้องเข้าจังหวะไหนวะ
ผมยิงอยู่พี่ตายตาย
พี่วีไว้ใจผมยังพี่ดู
เออเก็บตังค์ก่อนมึงมึงไม่เคยมาตรฐานตกแบบ carry ต้องตังค์เยอะกว่านี้นะ
พี่ต้องต้องให้ลมเปิดก่อน
มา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 ไม่มีไม่มีไม่มี
เออกบกบกบกลางกลางสี่พี่คลิกซี่เอลซ้ายคลิกซี่เจ็บคลิกซี่เจ็บ
สี่หรือห้าแสดงว่านั่นหายตัวอยู่
ไอ้มันหายตัวอยู่ โอ้ยเฮียเพื่อนตาย
อุ้ย อุ้ยถ้าเพลงลั่นนะกูไปต่ออ่ะ
คือวะไอ้เหี้ย
ถ้าเพลงลั่นกูไปต่ออ่ะ
คือคือถ้าเมื่อกี้เพลงขึ้นนี่เก็บเมกาป่ะพี่
โอ้พี่แม่พี่ใส่ต่อเลยมันแบบต้องออกมานิดนึงไงจริงๆพี่ยังไหวแต่พี่แบบ ไม่เล่นด้วย
อ่า
เฮ้ยเอาขวาดูหน่อยดูเอาขวา
ไอ้เชี่ยเอ้ยคิกซี่แม่ง
เฮ้ยยังอยู่ไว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 ไม่กูไม่ได้คิวเลยวะ
มึงดีๆนี่ตังมึงที่สี่แล้วเนี่ยมึงเกลียนปะเนี่ย
เกลียนก็แย่แล้วพี่
อุ้ย ตอนแม่งน่ากลัวสัตว์เลยว่ะ โอ้เรียบร้อย
เฮีย
เดี๋ยวได้ดาบแดงแล้ว โอ้ยเยอะจัด ต้องเพลงลั่นแล้วแหละพี่ว่าไฟถึงชนะ
ก่อนได้เหรอพี่
สวยสวยน้องสวยสวยสวย ขอเพลงขอเพลงขอเพลงเร็ว เพลงเพลงเร็วเร็วเร็วกว่านี้ เร็ว โอ้โหอาเลยโอ้โหอาเลยโอ้โหอาโอ้โหอาเลย กูบอกว่าโอ้โหอาเลย What What the fuck เฮ้ยกูเล่นไม่ทันเพลงอีกแล้วเฮีย
พี่วีเราได้ดาวเว้ยพี่อย่างเงี้ย
ยังไม่ได้มึงใจเย็นมึงยังใจเย็น
แล้วมันจะไม่ได้ได้ไงอ่ะพี่ดูสกอร์เราดิ
มึงอย่ายิ้มดิเวลาพูดอ่ะ
ยิ้มอะไรวะ
ยิ้มแรงหนาเนี่ย
ได้ดาวได้ดาว
ขวาเยอะนะขวาเยอะ
เฮ้ยมันหลุดมันหลุดพี่ เฮ้ยมันหลุดมันหลุดพี่เฮ้ยมันหลุดมันหลุดพี่เฮ้ยมันหลุดมันหลุดพี่
เฮ้ยมันหลุดมันหลุดพี่เฮ้ย
ชิบหายเล่นยาก ขอเพลงเลยขอเพลงเลย
กลางได้เหรอพี่ เพลงเลย
เลิกตักเลิกตัก ไม่ดูเลยเลิกตักเลิกตัก
เลิกตัดนี่ไงเลิกตัดไอ้เหี้ยผิดเพลงกูแตก ต้องเปโสเลิกตัดมันหมดยุคแล้ว
เลิกตัดเลิกตัด
บอลมันก็ไฮไลท์เหมือนกันไหม
กูนึกว่าหมอลำแล้วเมื่อกี้ขึ้นมา
เลิกตัดเลิกตัด
ขอโอกาสดิ ขอโอกาส เอ้ยขอดิเอ้ย ไม่ กูแพ้กับทอนอีกแล้วไอ้เหี้ยใครเล่นแม่งก็เหมือนกันนะไปไกลตีนกูไปไอ้เหี้ยตัวนี้นะครับ
เย้ย
ถ้าผมเอาไปตัดเป็นคลิปนะตัวเนี้ยผมอยากจะบอกทุกคนว่า มึงไม่ต้องไปเล่นตามใครจะเล่นเก่งก็ช่างมันมึงไปเล่นตัวง่ายๆเหอะกูว่าหลักๆเลยน้องมันน่าจะเปิดกูผิดเพลงหลายรอบไง
คือคือหนูเปิดผิดเพลงใช่ไหม
ใช่หนูเลิกตัดเลิกตัดพี่ก็ ลุกขึ้นลำแล้วอ่ะเมื่อกี้ คือหนึ่งห้ามันต้องโซโลแบบแบบโซ อะไรแบบ มันเลิก เฮ้ยมันไม่ได้พี่ไม่ได้เล่นเอนโซอ่ะ
มาแล้วพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ ที่พร้อมเสกรางวัลมากมายให้กับทุกคน มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาท และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่จะได้ใกล้ชิดแม่มดสุดสวย และสตรีมเมอร์ที่จะมาเซอร์ไพรส์และ service ให้ตลอดงาน อย่าลืมมาพบกับเราในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ที่บูธ จี สอง ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay